8 เมตรนิดๆนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นสปริงเกอร์ตัวนี้ตามสเปคของเขาคือรัศมี 5 เมตร แต่ระยะหวังผลของเขาประมาณ 4 เมตร ถึง 3 เมตรเนาะตามความแรงของน้ำ ระยะโซระยะต่อหัวเนาะ8 เมตรไหม เนี่ยท่อ PVC 1เส้น 4 เมตร 4 เมตรนะครับ ประมาณ 8 เมตร
ย่างอ้อมอ้อมมันนอกๆกับน้ำแม่ลูก
ครับ
มันย่างน้ำมันผลน้ำปูเพิ่นนั่นอธิบาย
ก็ ดูตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้ก็คือรัศมีจะเช็คได้เลยว่า 4 เมตรจริง ครับเนี่ยครับยังเห็นรอยน้ำอยู่ มีบางจังหวะนะครับถึง 5 เมตร นะ มีจังหวะถึง 5 เมตร ปั๊มนี้ของผมน่าจะเป็น 3 แรง ออก 2 นิ้ว ปั๊มเครื่องยนต์ดีเซลนะเฮ้ยเบนซินของเบนซินของ Honda แต่เป็น Honda รุ่นพิเศษนะจะไปตัวนี้มันจะประมาณ 8,900 ถ้ารุ่น 6,000 เนี่ย ไม่แนะนำ แรงดันแรงดันมันต่ำ มันใช้กับ งานสปริงเกอร์ไม่ค่อยดี ถ้าจะใช้ก็ต้องใช้รุ่น ตัวนี้แหละ 20 หรือ 30 XLT เนี่ยแหละครับผม ลอง search ดูใน Global House แพงหน่อย แต่ใช้ดี เดินตามไหมตากล้อง ตอนนี้ เราใส่ได้ 6 หัว แต่สุดงานนี้น่าจะเป็น 10 หัว แต่เราคิดว่าแรงดันน่าจะยังใช้ได้อยู่ 10 หัวก็ต่อโซนก็ยังใช้ได้อยู่